อีกเรื่องร้อนอันนึงเมื่อวานนี้ในช่วงข่าวเที่ยงเรารายงานไปนะครับว่ามันมีอาวุธในคลังของสภ.เสาหินที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยถูกปล้นออกไปคุณผู้ชมหายไปสามสิบกว่ารายการทั้งปืนสั้นปืนยาวทั้งเครื่องกระสุนรวมถึงกล้องสำหรับติดตัวเจ้าหน้าที่ด้วย แล้วมันจะหายไปไหนได้ยังไงมันก็ต้องมาจากคนในนี่แหละปรากฏเป็นคนในจริงๆฮะมีตำรวจคนหนึ่งเนี่ยแอบขโมยออกไปแล้วก็เอาไปขายให้กับชนกลุ่มน้อยตามแนวชายแดนซึ่งก็จับตัวมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็สั่งลงโทษไล่ออกไปแล้วด้วยนะครับ เหตุเกิดที่สภ.เสาหินส่วนแยกอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะตลอดช่วงเช้าเมื่อวานนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่สภ.เสาหินเขาก็ไปตรวจนับอาวุธปืนเครื่องกระสุนแล้วก็สิ่งของทั้งหมดในคลังอาวุธอีกครั้งหนึ่งให้แน่ใจว่าตกลงเนี่ยยังอยู่เหลืออะไรบ้างที่หายไปมีอะไรบ้างแล้วที่ตามกลับมาได้บางส่วนแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างแต่ว่าตำรวจเนี่ยไม่อยากจะให้ข้อมูลรายละเอียดนะครับจุดเกิดเหตุเป็นอาคารปูนสองชั้นซึ่งดัดแปลงเป็นห้องสำนักงานแล้วก็มีส่วนแยกของสภ.เสาหินอำเภอแม่เสรียงและสภ.กองก๋อยอำเภอสบเมยเปิดเป็นห้องธุรการเอาไว้ประสานงานส่วนต่างๆแล้วก็มีห้องคลังอาวุธของสภ.เสาหินอยู่ตรงชั้นสองเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่า ไม่สามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้เพราะว่าเป็นคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ส่วนตัวผู้ต้องหาที่บอกว่าเป็นตำรวจเนี่ยคนในเนี่ยคือดาบตำรวจสันติชัยลือราช เจ้าหน้าที่ฝากขังตัวดาบตำรวจคนนี้ไว้ที่ศาลจังหวัดแม่เสรียงนะครับ ทางด้านพันตำรวจโทปิยะอังกูลกตัญญูสารวัตรหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรเสาหินอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนรายงานเหตุอาวุธปืนหายไปจากห้องคลังเก็บอาวุธ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ตอนบ่ายสามครึ่ง เจ้าหน้าที่ของสภ.เสาหินเนี่ย เขาบอกว่ามีการเบิกอาวุธปืน ซิกซาวเวอร์ เบิกไปใช้แล้วก็นำไปส่งคืนเพื่อไปเก็บรักษาแต่พอเปิดประตูมาตอนที่จะเอาคืนเนี่ยถึงได้เห็นว่าลังที่เก็บอาวุธกับตาข่ายที่กั้นมีร่องรอยถูกงัดแงะ พอไปตรวจสอบก็เจอว่าอาวุธปืนหายไปพอวันถัดมาคือ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ก็มีการสืบสวนสอบสวนตามจนเจอตัวผู้กระทำความผิดคือดาบตำรวจสันติชัยลือราชนี่แหละตำแหน่งเป็นผู้บังคับหมู่ปราบปรามสถานีตำรวจภูธรกองก๋อยอำเภอสบเมย แล้วห้องพักแกเนี่ยอยู่ในห้องแถวเดียวกันติดกับห้องธุรการของสภ.เสาหินส่วนแยกนี่แหละนะครับก็คุมตัวมาสอบสวนยอมรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือทำจริงๆตำรวจก็เลยติดตามของกลางคืนมาแต่ก็ได้แค่บางส่วนเท่านั้นครับ ผู้ก่อเหตุเนี่ยบอกว่าเอาไปขายเอาไปมอบให้กับนายสมชายรัตนไพรวันนายสมชายนี่ก็จะเอาไปจำนำกับชนกลุ่มน้อยในเขตสหภาพเมียนมาด้านตรงข้ามช่องทางบ้านเสาหินตำบลเสาหินอำเภอแม่เสรียงแม่ฮ่องสอน ส่วนที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคห้านั้นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าพลตำรวจโทประจวบวงสุขเรียกประชุมเจ้าหน้าที่สืบสวนภาคห้าให้เร่งรัดสอบสวนขยายผลด้วยนะครับเพราะว่าก็ยังไม่เชื่อว่าทำคนเดียวหรือเปล่าแต่เจ้าตัวดาบตำรวจสันติชัยผู้ก่อเหตุเนี่ยบอกว่าตัวเองเป็นคนเอาออกไปเองคนเดียวเอาออกไปทั้งหมดนี่แหละแล้วค่อยไปส่งต่อสมชายแล้วก็ไปจำนำกับ ชนกลุ่มน้อยในประเทศเพื่อนบ้านเบื้องต้นได้มีคำสั่งให้ออกจากราชการนะครับแล้วก็ตั้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดแล้วจะเร่งรัดขยายผลรวมถึงอาวุธปืนที่ยังไม่สามารถตามกลับมาได้ก็จะต้องตามกลับมาให้ได้ครบทุกกระบอกด้วย เบื้องต้นมีข้อมูลว่าดาบตำรวจสันติชัยผู้ก่อเหตุนี่มีพฤติกรรมชอบเสพยาบ้าแล้วก็ชอบเล่นเว็บพนันออนไลน์จึงมีปัญหาด้านการเงิน ลองไปฟังเสียงผู้การภาคห้าดูครับ
ปัสสาวะเขาพบว่ามีมีสารเสพติดในร่างกายก็ได้ถูกดำเนินคดีไปแล้ว
เบื้องต้นนี่เขารับสารภาพนะคะว่าเขาทำคนเดียวค่ะมีตำรวจนายอื่นเกี่ยวข้องไหมคะ
เบื้องต้นเขาทำคนเดียวครับครับแต่เราก็ทำการสืบสวนดำเนินการต่อไปสำหรับผู้เกี่ยวข้องเราก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ
ตอนนี้ดำเนินคดีข้อหาอะไรบ้างแล้วก็ให้ออก
ครับก็ให้ออกราชการนะฮะก็ทั้งลักทรัพย์ ในสถานที่ราชการนะครับแล้วก็รับของโจรหลายข้อหาอยู่นะครับ
เห็นเห็นว่าผู้ต้องหาเอาไปจำนำชนกลุ่มน้อยนี่ข้อเท็จจริงเป็นไงบ้างครับ
ก็มี ตามแนวชายแดนมันเป็นชนเผ่าอยู่แล้วนะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ